ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ <coughs> อาจจะลงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมอัดลองดูนะครับ เพราะว่า กล้องผมมันยัง เอ่อเอียงอยู่นิดนิดหนึ่งนะครับผมยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ก็จะ ลองสื่อสารดูนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากนะครับ แค่ ไม่เกิน สิบสาม นาทีนะครับ <coughs> เออ ผมก็จะให้ดูนะครับ คนที่ ยังไม่ปฏิบัติเลยนะครับ ยังไม่ได้ศึกษาธรรมะเลย ก็จะเป็น ศูนย์ปีนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ จิต จิตใจอะไรของเขานี่มันก็จะ สบายสบายนะครับ ร่างกายก็สบายสบายนะครับ ก็จะไปกุ้มแต่ก็เรื่อง เอ่อทำมาหากินนะครับ ถ้าเป็น วัยรุ่นก็จะยุ่งแต่เรื่อง ความรักนะครับ ส่วนมากความสวยงามนะครับ อันนี้นะครับ ไม่เคยปฏิบัติเลยนะครับผม ตรงนี้ไม่เคยปฏิบัติเลย นะ ก็สังเกตดู รูปแล้วกันนะครับว่า ไม่เคยปฏิบัติเลยก็จะเกี้ยงๆอย่างนี้นะครับ นะเป็นพระ พระปิดตาไปเลยนะครับ สวยๆนะครับ แต่ ว่าไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยนะครับ ก็คือว่า <coughs> ทำบุญ รักษาศีลนะครับทำบุญรักษาศีลบริจาคทานนะครับ ใสๆงามๆอย่างนี้เลยนะครับ แต่พอ เอ่อย่างก้าวเข้ามาสู่ การ ลงมือนะครับ อันนี้ก็คือ ให้ทานรักษาศีลนะครับ บริจาคนะครับ ก็จะงดงามนะครับ แต่แต่ว่าจิตเนี่ยตัวเนี้ย จิตดวงเดียวของเขาตัวเนี้ยไม่รู้จะไปไหนนะ อันนี้นะครับ ทำบุญรักษาศีลบริจาคก็น่าจะได้เป็นพระอินทร์นะครับ ทีนี้คนอยากเป็นพระ พระอรหันต์นะครับ คนอยากเป็นพระอรหันต์นี่ก็ต้อง เอาจริงเอาจังถูกไหมครับ ก็ดูจากหน้าตา หน้าตาเอาจริงเอาจังมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมขยายจาก จากสมองส่วนหน้าของเขานะครับ คนที่ปฏิบัติ ก็จะมีความคิด ความคิด หรือเรียกกันว่า คำสอนพระพุทธเจ้า เพราะว่า มา มาศึกษาธรรมะก็หนีไม่พ้นที่จะต้องลงมือปฏิบัติ นั่งสมาธิ เดิน จงกรมนะครับ แล้ว แล้วระหว่างที่เรานั่งสมาธิเดินจงกรม เอ่อ เราก็จะได้ฟังคำสอนของครูบาอาจารย์ที่เราอยู่ในสำนัก แห่งนั้นนะครับ เราก็ จะได้ยินอยู่หรอกว่า ทุกสำนักนะครับ ท่านก็จะสอน เพียงแต่จะสอนแบบจี้ลง ไปหรือว่า เพียงแต่ผ่านๆนะครับ แต่รับรองว่ามันเข้ามาอยู่ในสมองส่วนหน้าเนี่ย มันจะมีสมองกี่ส่วนผมไม่รู้แต่เอาแค่ส่วนหน้าส่วนเดียวก่อนนะครับ เข้ามาอยู่ในนี้หมดเนาะ เขาจะสอนส่วนมากตอนนี้ก็ ขันธ์ห้านะครับ อริยสัจสี่มรรคแปดนะครับ เจตสิกห้าสิบสอง ชนิดนะครับ แล้วก็ศัพท์บาลีอีกมากมายนะครับ บางทีคนเก่งๆก็จะมีภาษามังคตมาด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษ อีกหน่อยนะครับ คนนี้ที่ไปศึกษาธรรมะก็อยากจะ เป็น เนี่ยเป็น ออ่าง รอเรือ อะระ หัน อันนี้ไม่ถูกนะครับ ต้องมีต่อเต่าด้วย นะครับ อะระหัน
แม่ดุลครับหัวหน้า
ไม่ใช่มรรคอย่างเดียวนะ
แม่ดุลครับบอกพี่เล็กรอแป๊บนึงครับ
ต้อง
หัวหน้าดุลครับ
ผล
หัวหน้าดุลครับ
ต้องอรหันตผล นะครับด้วยนะครับ บางคน ไม่เอาโสดาบันนะครับ โสดาบันมันเล็กไปก็เอาจะเอาอรหันตผล นะครับ ถามว่าถูกไหมผมก็ไม่รู้แต่ผมว่าดีนะ หวังถึงดวงจันทร์ถึงมันจะถึงไม่ไปถึงมันก็ยังอยู่ในหมู่ของดวงดาวนะครับ ปั๊บ พอมาเรียนหนีไม่พ้นต้องเจอคำว่า ขันธ์ห้า อริยสัจสี่มรรคแปด นะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นเหมือนคนนี้แหละศึกษาเรื่องขันธ์ห้าอยู่ หนึ่ง ขันธ์ห้าก็จะมีอยู่ห้าชนิดห้าชื่อห้ากองนะครับ ห้าหมวดนะครับ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนะครับ รูปคือร่างกายของเรานะครับบางแห่งก็ว่า ทุกอย่างนะครับเป็นรูปที่เรามองเห็นนะครับ <coughs> สองเวทนาแปลว่า ความสุข ความทุกข์ แล้วก็อุเบกขานะครับ หรือเฉยเฉย ครับ สามสัญญา นะครับ สัญญาความจำ ความจำ ได้ แล้วก็หมายรู้นะครับ สัญญาความจำได้หมายรู้นะครับ สังขาร การสังเคราะห์หรือว่าการปรุง ทั้งปรุงทั้งแต่งนะครับ ทั้งปรุงทั้งแต่งเพื่อที่จะให้ได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับ นี่คือความมุ่งหมายของผู้ปฏิบัติธรรม ตอนแรก อ่า อ่านี่ลืมบอกไปอันนี้ปฏิบัติตั้งแต่หนึ่งปีถึงยี่สิบเก้าปีนะครับ ก็จะประมาณนี้ผมเดาเอาหรอกผมก็ ดูจากนิสัยตัวเองนี่แหละนะครับก็อาจจะ อ่าไม่ถูกนะครับไม่ถูก ไม่ถูกจิตไม่ถูกใจใครหลายคนนะครับ ก็จะมีตัวที่ห้านะครับวินนะครับญาณ คลิปนี้ท่านก็จะใช้วิญญาณทางตา ทางหู แล้วก็ทางใจเท่านั้นนะครับ จมูก แล้วก็ ลิ้น ตาหูจมูกลิ้นกายกายไม่ได้นะครับ ท่านจะได้ แค่ สามอย่างนะครับตาหูจมูกตาหู แล้วก็ใจนะครับนั่นแหละสาเหตุที่ท่านต้องไป ไปหาอาจารย์นะครับเพราะว่ามันขาดอะไร กาย ผัสสะ กายลิ้น ลิ้นนะครับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตาหูจมูกลิ้นกาย จมูกนะครับก็ อันเนี้ย สาเหตุที่ท่านต้องไปเข้าคอร์สนะครับ ต้องไปเข้าคอร์สเพราะว่าอันเนี้ยมันเอามันมันสามารถมันไม่สามารถที่จะ เอ่อศึกษาผ่านไอ้ไอ้ โทรศัพท์ได้นะครับหรือใครได้ก็ก็ได้นะครับ นั่นแหละสาเหตุที่ต้องไป หาครูบาอาจารย์ ที่ แท้ ครับ ที่แท้นะครับ ก็ตามแต่ท่านจะไปนะครับผมก็ อยากจะ ฝากสามสถานที่นะครับแต่ผมไม่กล้าเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่า เผื่อที่จะทำให้ท่านหม่นหมองนะครับ แต่ผมก็ เอ่ยมาหลายคลิปแล้วก็เอ่ยอีกสักหน่อยนะครับถ้าเกิดว่า ต้องการเรียนขันธ์ห้านะครับ อย่างละเอียดนะครับผมว่าอาจารย์ อิสระนะครับจับพันนะครับท่าน ค่อนข้างจะ มีอัตลักษณ์ที่ ชัดเจนนะครับอ่ะโอเคนะครับท่านจะไปหาใครก็แล้วแต่ท่านนะครับ เนี่ยเห็นไหมพอเราศึกษามากๆนะคนศึกษามากๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ เวทนาเนี่ยเวทนาสุขทุกข์ อุเบกขามันไม่ค่อยเกิดครับมันไม่สุขก็ทุกข์ไม่สุขก็ทุกข์ส่วนมากมันจะอยู่มันจะอยู่ตรงนี้ทุกข์อ่ะทำไมว่ามันทุกข์มากล่ะมนตรีเพราะว่า เรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ นะครับ เรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์มันเลยทุกข์ครับผม ตราบใดที่ท่านยังทุกข์ เนี่ยใจเนี่ยใจมีกี่ดวงก็ไม่รู้อยู่ในใน ใจมันหลายใจครับ เดี๋ยวอยากได้อรหันต์เดี๋ยวอยากได้ เงิน เดี๋ยวอยากได้คำสรรเสริญเดี๋ยวอยากได้ อีโมจิรูปหัวใจมันสับสนวุ่นวายอยู่ในหัวอยู่ในใจนะครับ ทำให้เกิดสัญญา ความจำ เจอเกิดมโนนะครับ สัตตานัง ก็ได้นะครับ เกิดตัวนี้มโน มโนวิญญาณ นะครับ มโนแล้วก็มันก็มานึก ธาตุรู้อะไรมันจะงอกมาเรื่อยนะครับผม จากหัวเนี่ยหัวผ่านสัญญาความจำ ตอนแรกเห็นไหมเราปฏิบัติยังไม่ปฏิบัติอะไรมัน เกี้ยงๆเลยเหมือนพระปิดตาเลย พอปฏิบัติปุ๊บฤทธิ์เดชมากทีนี้ อย่างผมนี่ก็ เอ่อต้องคอยปรึกษาไอ้ แพทย์นะครับก็คือว่าสติ <laughs> ต้องคอยปรึกษาแพทย์สติตัวเดียวเลยนะครับ ต้องเอาให้อยู่นะครับ ถ้าไม่อยู่ท่านก็อาจจะต้อง เกิด วิปลาสนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ ทุกวันนี้ท่านก็ดูเอานะครับคนที่แสดงธรรม มีใครปกติสักคนไหมนะครับท่านอยู่สภาพนี้ ครับ ถ้าสำเร็จแล้วเป็นพระอรหันต์แท้นะอย่าง หลวงปู่มั่นจะไม่มีอะไรนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ผ่านไปยี่สิบเก้าปีนะครับศึกษาผ่านยี่สิบเก้าปีไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ตาหูจมูกลิ้นกายใจหายไปมีใจบางๆนะครับเพราะว่ามันมียังมีขันอยู่ ยังมีขันอยู่นิดนึงนะครับ เนี่ย จะไม่มีอันนี้แล้ว จะพูดอะไรก็ได้ถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะ ผ่านยี่สิบเก้าปีนะครับแต่บางคน เขาฉลาดก็อาจจะ จบภายในเจ็ดปี เจ็ดวัน ครับ แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่ใครแต่มันนะครับ แล้วก็บางคนก็ติดอยู่ในช่วงนี้แหละ ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงยี่สิบเก้าปีไม่ยอมจบนะครับ แล้วจะดูยังไงไม่ยอมจบ เอาที่พอมองเห็นกันแล้วกันหนึ่ง รถ เงิน ตำแหน่ง ตำแหน่งนี้อาจจะไม่ใช่นะครับ ต้องการบริวาร อะไร เทือกๆนั้นนะครับ แต่อาจจะมีเหมือนกันนะพระอรหันต์ที่แบบว่าเงินทอง อ่ามีเป็นร้อยล้านพันล้านอะไรเงี้ยอาจจะมีเหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับเพียงแต่ว่าเสนอมา ให้พวกท่านได้ดูนะครับ เบาๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ กราบ ขออภัย